จับปลาแล้วหนู หนูจับปลาแล้วเลือกปลา
ปลาขึ้นมา
ปลาเต็มเลยนี่เลย จับปลาแล้ววะ
ไหนแน่บาง
ไหนใกล้ปลาเร็ว
ปล่อยสิพ่อลุงปล่อยก็ไม่ ปล่อย ไม่เป็นไรหรอก
ปลาเต็มเลยจับปลา จับปลา
ไอ้อ้ำปลา โอ้ยปลาอ้ำเลยลูก
ไม่ได้ลูก
ปล่อยปล่อยให้อยู่กับน้ำ
ปลาเต็มเลย
โอ้ยเอาไปทอดกรอบเร็ว
ไปตักน้ำก่อน
จับทอดกรอบ
ปล่อยมันโอ้ย
กลัวปลา พี่ก็กลัวเหมือนกันแหละ ปลา